ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนใช้งานแอปพลิเคชันสำหรับถ่ายรูปแล้วก็บันทึกพิกัด จี พี เอส ลงไปในรูปได้เลยนะครับ เริ่มต้นเราก็นี้สำหรับ Android นะครับ เริ่มต้นเราก็เข้าไปที่ Play Store เราก็ search Time Stamp Camera นะครับ T I M E S T A M P เคาะ Camera นะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งครับ ก็ลองติดตั้งให้เสร็จนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิดมันขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มันมันจะให้เราเลือกสิทธิ์การเข้าถึงของแอปนะครับ เราก็เลือกเป็นขณะใช้แอป แล้วก็ขณะใช้แอป แล้วก็ขณะใช้แอป แล้วก็อนุญาต ก็คืออนุญาตให้แอปเข้าถึงพิกัด จี พี เอส ที่เราอยู่นั่นเองครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าแอปพลิเคชันสำหรับการใช้งานนะครับ ในส่วนอื่นๆเนี่ยที่เราไม่ใช้เนี่ยก็ขอเราก็ปิดให้หมดเลยนะครับ ก็เป็นไม่มีให้หมดเลย ส่วนในจุดเรื่องของวันที่แล้วก็คำอธิบายต่างๆ เราก็ติ๊กให้มันไม่มีไปก่อน เพราะเราไม่ใช้นะครับ เราใช้เฉพาะ จี พี เอส แล้วก็มาเลือกที่ จี พี เอส เลือกรูปแบบที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็น จี พี เอส แบบสั้นนะฮะ เพื่อประหยัดพื้นที่ในรูปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เริ่มต้นการทดลองใช้งานนะครับ ถ้าอย่างอย่างเราบันทึกภาพสมมุติบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งนะครับ เราก็สามารถกดไปที่เครื่องหมายเข็มทิศตรงนี้ครับ ตรงที่ตั้งค่ามันนะครับ แล้วเราก็ใส่ในกล่องข้อความ ก็คือสามารถพิมพ์ไปได้เลยว่าบ้านเลขที่อะไรนะครับหนึ่งสมมุตินะครับ หมู่หนึ่งครับ ข้อความที่เราพิมพ์มันก็จะขึ้นที่รูปของเรานะครับ ทีนี้พอเราถ่าย พอเราตั้งค่าข้อความเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้รูปที่เราถ่ายขึ้นมานะครับ มันก็จะมีข้อความที่เป็นพิกัด จี พี เอส แล้วก็ระบุว่าเป็นบ้านเลขที่ไหนหมู่ไหนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะสามารถส่งรูปนี้เข้าไปในไลน์ได้เลย อันนี้สมมุติส่งในไลน์นะครับ ครับเพียงเท่านี้รูปของท่านก็จะมีทั้งพิกัด GPS แล้วก็ท่านก็จะสามารถระบุได้ว่า ถ่ายจากบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่อะไรนะครับ